เน่าเทิงเหม็น
ของข่อยนั่นน่ะ
แม่นบ่ผ่านดอกเด้อ
โอ้ย อ้ายเจ้าเอามาเว้าเฮ็ดหยังล่ะ แม่ อยู่คบกันแล้ว
อีหยังนาง
หาแนวมากิน
โอ้ย แนวมากินหยัง หมดแพงเนี่ย แนวกินมันก็เดิน
เอา
ตัวเอ๋ยเอาไปให้แล้ว ตัวก็ยังเอาไปให้อีกอยู่
เอ้า แต่ว่าเราอยาก เราว่าเราอยากเนาะ
เฮ้ย อีหยังดอก
มันมีคนกินแต่
แม่บ่จ่งไว้ ของบ่ได้กิน
บ่ได้ อยากก็เอาให้ตัวเนาะ
สิไว้เฮ็ดหยัง อุ้ย ก็อยากไปกินเจ้าของแม่นั่นล่ะ
เออ เอาไป
เราก็สั่งเพิ่นนั่นนะ เป็นหยัง
แต่บ่เข้าใจดอกแม่
เรื่องของ
โอ้ย
เล็กน้อย
มาอยู่พอดี
อะ จั่งใดอ้าย
โอ้ย ของสามีตามมา หวานหวาน หอมหอม แซ่บเปี้ยง
แซ่บบ่
โอ้ย
หวาน เต่งตึงบ่
ทั้งเต่งตึงทั้งหวาน
หอมบ่
โอ้ย เต็มไม้เต็มมือ บ่คือของซอย
เอ้า
นะ ซอยมื้อเช้านี่ ทั้งเหม็น
เอ้า
ทั้งเน่า
เอ้า
บูดกะบูด
เอ้า เอ้า
โอ้ย
มันปานนั้นบ่อ้าย
เออ
โอ้ย ทั้งเน่าทั้งเหม็น
ของข่อยนั่นน่ะ
แม่นบ่ผ่านดอกเด้อ
โอ้ย อ้ายเจ้าเอามาเว้าเฮ็ดหยังล่ะ
เอ้า ก็มันก็ของจริงเนาะ ก็
ของข่อยสด
ทั้งสดทั้งหวาน ทั้งหอม
แซ่บไหมนะ
แซ่บ โอ้ย อ้อยนี่ ทั้งเน่าทั้งเหม็น
โอ้ อ้าย โอ้ย ย่ำ
เออ มันแม่นอีหยังก่อเดียวนี่แม่สู
เอา
ฮะ ก็เป็นจังใดจังพาเขาเอา ให้เขาเอาไปกินคักแท้หมู่แต่สูกินแล้วเขายังมาเว้าพื้นสูเฉย
ตัวไหนมันแซ่บก็เว้าสู่ฟังแล้วเนาะ บ่เว้ามันสิฮู้
เขาบ่ได้เอิ้นเว้าพื้นได้แม่ อันนี้
โอ้ย มึงบ่อยากอายเลยบ่นี่ มึงบ่มีย่างเลยบ่ ฮะ
เพิ่นก็บ่ได้เว้าพื้นได้ เพิ่นเว้าต่อหน้า
ขอน้อยมันเน่ามันเหม็นก็บอกว่ามันเน่ามันเหม็น
โอ้ย
สดหอมหวาน
กูก็เงิดลูกนี่เนาะ สมัยใหม่มันสร้างเป็นจังซี่ บ่มีย่างจักหน่อยจักแนวเลยหมู่ไทสูนี่
สิเป็นหยังล่ะ
บ่ไหวเด้อ เอาไปกินใหม่แน่
ฮะ
เออ
มื้ออื่น
มื้ออื่น มื้ออื่น อ่ะ เดี๋ยว แม่น ไปให้เด้อ
เออ ซอยนี่แก้โตเด้อ แก้โต
โตอ้ายข่อย
บักม่วงเจ้านั่น
ข่อยสิล้างดีๆเลย
ทั้งเน่าทั้งเหม็น บักม่วงเจ้านั่น
สรุปอีหยังนี่
บักม่วง
โอ้ย กูว่าแต่หมู่ไทสูเอาของสูไปให้กินผู้หนึ่งหอมผู้หนึ่งเหม็นนี่ โอ้ย กูก็นายหมู่ไทสูนี่หลาย
โอ้ย
แม่ไปฮอดไส
กูก็ไปฮอดบักเลิกๆ กูละก็กูสิหายอยู่เนี่ย กูสิไล่ฮอดปีกู
แฮงแต่จัง จังกูลูกอีกอีหยัง
โอ้ย มันก็ข่อยบ่ได้เว้าอีหยัง
ถ้าจะกะอันตัวไหนเน่าๆ ก็ให้ทำแม่ไปเลย
คืออยู่ดอก
โอ้ย กูละนั่งยืนฟังจนสิเหลีย
ไป เมือก่อน
เบื่อ เอา จักแม่นเว้าอีหยังอะ มีเลดมีในอยู่บ่เซา เฮ้ย